สวัสดีครับผมแมน Outing Man ครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับตอนนี้ประเทศไทยของเรานะครับก็เข้าสู่ช่วงซัมเมอร์แล้วทุกคนก็อยากไปเที่ยวทะเลกันใช่ไหมครับวันนี้นะครับผมก็เลยจะมารีวิว 10 หาดสวยที่อำเภอสัตหีบให้กับทุกคนได้ชมกันครับ หาดบ้านอำเภอแห่งนี้นะครับเป็นหาดเดียวครับที่ไม่ได้อยู่ในการดูแลของกองทัพเรือเป็นหาดที่ดูแลโดยเทศบาลของที่นี่นะครับหาดแห่งนี้นะครับจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยจะนิยมมาอาบแดดกันแล้วก็มาพายเรือคายักเล่นกันได้ด้วยนะครับที่นี่ ข้อดีของหาดแห่งนี้นะครับก็คือเขาจะไม่มีเรือนะครับเข้ามาเทียบท่าทำให้ชายหาดแห่งนี้เนี่ยเงียบสงบเหมาะกับการเล่นน้ำมากๆครับ หาดบางเสร่ซึ่งเพี้ยนมาจากคำว่าบางเสน่ห์ชายหาดแห่งนี้นะครับเป็นชายหาดที่เงียบสงบเหมาะกับการมาพักผ่อนและที่นี่นะครับยังมีกิจกรรมให้เราได้ทำอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขี่เจ็ตสกีหรือใครที่อยากออกไปตกปลาที่นี่เขาก็มีเรือที่ออกไปตกปลาให้บริการด้วยครับ ที่นี่หาดทรายแก้วครับหาดทรายแก้วนะครับจะอยู่ในพื้นที่การดูแลของทหารเรือครับเวลาที่เราขับรถมานะครับเราจะต้องแลกบัตรก่อนที่จะเข้ามาแล้วก็ต้องซื้อบัตรด้วยนะครับคนละ50 บาทแต่ถ้าน้องๆเด็กๆนะครับเข้าฟรีบรรยากาศดีมากๆหาดทรายเป็นสีขาวน้ำทะเลนี่ใสจนเป็นสีเขียวเลยครับวันที่ผมมานะครับเป็นวันธรรมดาแต่ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับเด็กๆมาเล่นน้ำกันเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์น้องๆก็ปิดเทอมมาละที่นี่เขาจะมีเตียงผ้าใบให้เช่าด้วยนะครับแล้วก็มีร้านอาหารเราสามารถเช่าเตียงผ้าใบเช่าโต๊ะแล้วก็สั่งอาหารนะครับมานั่งรับประทานริมชายหาดได้ครับ
Now I'm dancing to your vibe. Uh-uh. I'm holding it forever. Oh, like a treasure from the tree, right from the tree. My boy.
ที่นี่คืออ่าวเตยงามครับตั้งอยู่ที่อ่าวนาวิกโยธินดูแลโดยกองกำลังนาวิกโยธินนะครับก็คือที่เนี่ยจะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆแล้วก็เดินลงมาที่ชายหาดนะครับน้ำทะเลใสหาดทรายสีขาวจะเห็นแบบว่าพวกหอยพวกปูอะไรเงี้ยเดินกันเต็มเลยครับน่ารักมากๆเลยครับน้องตัวเล็กๆน่ารักเลยและที่นี่นะครับยังมีต้นไม้ขึ้นอยู่เยอะมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะต้นเตยทะเลจึงเป็นที่มาของชื่อหาดนี้นั่นคือหาดเตยงามนั่นเองครับ ที่นี่คืออ่าวดงตาลครับพื้นที่แห่งนี้นะครับจะอยู่ในพื้นที่ของการดูแลของกองยุทธการของกรมทัพเรือครับด้วยพื้นที่แห่งนี้นะครับมีการปลูกต้นสนและต้นตาลเอาไว้เยอะนะครับเลยเป็นที่มาของชื่ออ่าวดงตาลนั่นเองครับ ที่นี่นะครับนอกจากมีกิจกรรมให้เราได้เล่นน้ำที่ชายหาดแล้วเขายังมีเรือคายักให้เราได้เช่าพายด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากมาเล่นเรือใบเนี่ยที่นี่นะครับเขามีสอนให้เราได้เล่นเรือใบด้วยอ่าวแห่งนี้นะครับเขามีลักษณะเป็นวงรีครับแล้วก็มีตัวเกาะนะครับช่วยบังคลื่นลมทำให้คลื่นลมไม่แรงครับเหมาะกับการมาเล่นเรือใบและลงเล่นน้ำมากๆครับ ตอนนี้นะครับถ้ามองไปในทะเลเนี่ยก็จะเห็นเหล่านักกีฬาเรือใบทีมชาตินะครับเขามาฝึกซ้อมที่นี่กันครับ หาดเทียนทะเลแห่งนี้นะครับอยู่ในพื้นที่การดูแลของสอรฝ.ครับของกองทัพเรือนั่นเองนะครับถ้าเรายืนอยู่ที่หาดแห่งนี้นะครับเราสามารถมองเห็นอ่าวดงตาลได้ครับเพราะเป็นหาดที่อยู่ใกล้กันนะครับบริเวณรอบหาดเนี่ยก็จะมีพวกต้นไม้นะครับขึ้นอยู่เยอะมากเลยนะครับก็จะมีต้นเทียนทะเลขึ้นอยู่จึงเป็นที่มาของชื่อหาดเทียนทะเลนั่นเองนะครับแต่หาดแห่งนี้ไม่เหมาะกับการเล่นน้ำเพราะว่าพื้นที่เนี่ยจะมีชายหาดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นชายหาดที่มีหาดทรายสลับกับโขดหินทำให้ถ้าเล่นน้ำเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้แต่ก็เหมาะกับการมานั่งปิกนิกนะครับมานั่งชิลๆรับลมทะเลนะครับแล้วก็ในพื้นที่เนี่ยเขามีคาเฟ่มีร้านสวัสดิการทหารด้วยนะครับก็คือเราสามารถมาซื้อเครื่องดื่มซื้ออาหารมาปิกนิกนั่งกินริมทะเลได้ครับแล้วก็ใครที่อยากพายเรือคายักนะครับที่นี่ก็มีให้เช่าพายได้เช่นกันนะครับนอกจากจะมานั่งปิกนิกรับลมทะเลชิลๆแล้วนะครับที่นี่นะครับเขายังมีบ้านพักรับรองด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่เป็นสายแคมปิ้งเนี่ยสามารถมากางเต็นท์ได้นะครับมากางเต็นท์ติดริมทะเลด้วยบรรยากาศชิลๆแบบนี้โอ้โหบรรยากาศนี้ฟินสุดๆไปเลยครับบรรยากาศดีมากเลยครับหาดเทียนทะเล เหมาะกับการมาแคมปิ้งมากๆ และที่นี่นะครับยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจนะครับที่ใกล้กับชายหาดเทียนทะเลแห่งนี้นั่นก็คือศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลเดี๋ยวเสร็จจากนี้เราไปชมน้องเต่าทะเลน่ารักน่ารักกันครับ ที่หาดแห่งนี้คือหาดสอรฝ.นะครับเป็นหาดที่อยู่ในการดูแลของกองทัพเรือครับเป็นพื้นที่อนุบาลและก็ดูแลเต่าทะเลเวลาที่เขาเพาะเลี้ยงเสร็จนะครับเขาก็จะมาปล่อยลงสู่หาดแห่งนี้นั่นเองครับ นี่เจอเต่าแล้วนี่เต่า ที่นี่เขาก็จะมีเต่าทะเลหลายๆชนิดให้เราได้ดูนะครับ นี่ 1-2 เดือนครับ น่ารักมาก ดูตัวจิ๋ว นี่น้องคือเต่าตะหนุตัวเล็กกำลังกินปลากันอยู่นะครับ เด็กๆน่าจะชอบมานะที่นี่ พาเด็กๆมาดูได้นะครับ ช่วงนี้ บ่อนี้เป็นเต่าตะหนุกับเต่ากระนะครับ ที่มีอายุ 1-5 ปีนะครับ น้องน่ารักมากเลยครับ อันนี้คือสัตว์ที่ผมชอบที่สุดนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเต่าตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่มาก แต่เต่าตัวนี้นะครับ น่าสงสารมากเลยครับ นี่ดูเต่า ที่ทำมาจากขวดหรือขยะพลาสติกนั่นเองนะครับ เวลาที่เรามาเที่ยวทะเลนะครับ เราควรที่จะช่วยกันนะครับ ก็คือไม่ทิ้งพวกขวดพวกขยะพลาสติกนะครับ ลงสู่ทะเลนะครับ เพราะว่าพวกสัตว์ทะเลต่างๆเนี่ยนะครับ เขาก็จะกินเข้าไป แล้วมันก็จะเป็นอันตรายต่อเขานะครับ โดยเฉพาะเต่าเนี่ยทุกปีนะครับ จะมีเต่าเนี่ยเสียชีวิตนะครับ เพราะว่าขยะพลาสติกที่มนุษย์เนี่ยทิ้งลงทะเลนั่นเองครับ อันเนี้ยเขาเลยทำให้ดูเนี่ยว่าถ้าเราทิ้งพวกขยะพลาสติกลงไปในทะเลนะครับ มันก็จะไปอยู่ในตัวน้องเต่าแบบนี้ แล้วทำให้เขาเสียชีวิตได้นะครับ ซึ่งเราต้องช่วยกันนะครับ ห้ามทิ้งขยะลงสู่ท้องทะเลเป็นอันเด็ดขาดนะครับ ที่นี่คือหาดนางรำนะครับ หาดนางรำนะครับจะอยู่ใกล้กับท่าเรือจุกเสม็ดหรือท่าเรือพาณิชย์สัตหีบนั่นเองนะครับ ชายหาดแห่งนี้นะครับมีบริเวณชายหาดกว้างประมาณ 200 เมตรครับเหมาะกับการมาเล่นน้ำและพักผ่อนมากๆแล้วนะครับ ที่นี่นะครับจะมีแบบว่าแนวต้นสนยาวให้ความร่มรื่น ทุกคนก็จะมานั่งปิกนิกกันเช่าเตียงทะเลมานั่งเล่นกันมานั่งทานอาหารกันที่นี่ได้นะครับ และที่นี่นะครับเขายังมีอาหารจำหน่ายด้วยนะครับ แล้วก็มีบ้านพักรับรองนะครับของสโมสรทหารเรือนั่นเองครับแล้วถ้าเราเดินไปสุดชายหาดนะครับจะมีแหลมที่ยื่นออกไปแหลมนั้นนะครับเรียกว่าแหลมปู่เจ้านะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับใครมาเล่นน้ำทะเลมาพักผ่อนที่นี่ก็แวะไปสักการะบูชาได้ครับที่นี่นะครับเขาจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับค่าเข้านะครับเขาจะคิดเป็นคันรถนะครับก็คือรถยนต์เนี่ยจะอยู่ที่คันละ 20 บาทรถตู้นะครับ30 บาทรถบัส50 บาทนั่นเองครับ
Hoy pienso en qué pasó y cómo me afectó.
Las horas que pasé.
หาดนางรองจะอยู่เลยจากหาดนางรำไปเล็กน้อยนะครับ เป็นชายหาดยาวประมาณ 200 เมตร เหมือนกับหาดนางรำเลยครับ เหมาะกับการมาพักผ่อนมานั่งปิกนิก แล้วก็มีอุปกรณ์กีฬาทางน้ำให้เช่านะครับ เปิดบริการทุกวันเหมือนกับหาดนางรำครับ ก็คือตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ตอนนี้นะครับที่นี่คนมาเล่นน้ำเยอะมาก เด็กๆคือเยอะมาก เป็นสถานที่ยอดฮิต แต่ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าที่นี่คือน้ำใสมากๆ น้ำใสสะอาด น้ำน่าเล่นมากๆ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมทุกคนถึงมาเล่นน้ำที่นี่กัน และนอกจากมาเล่นน้ำนะครับที่นี่นะครับเขายังมีที่พักแล้วก็มีร้านอาหารของสโมสรทหารเรือไว้ให้บริการด้วยนะครับ ผมเห็นด้านหน้านะครับมีพวกเรือสปีดโบ๊ทให้เราได้นั่งเล่นด้วย ที่นี่หาดน้ำใสครับ เป็นหาดในพื้นที่ของทหาร กรมก่อสร้างและพัฒนาฐานทัพเรือสัตหีบครับ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวได้ มาพักผ่อนมาเล่นน้ำกันได้นะครับ ที่นี่หาดทรายนี่คือแบบนุ่มเท้ามากๆ น้ำทะเลใสสะอาดเหมาะกับการมาเล่นน้ำสุดๆเลยนะครับ และในพื้นที่นี้เขายังมีบ้านพักด้วยนะครับ
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around.
และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 หาดสวยที่สัตหีบชลบุรีครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด Like กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ ติดตามได้ที่ Outing Man ครับ
My God, I think I might be in
ร้อนมาก
love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be.